รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ฮะ
ดีใจครับผม
ดีใจมากครับ ได้รับมอเตอร์ไซค์แล้วจะไปต่อยอดสร้างอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ต่อครับ
ก็รู้สึกดีใจครับใช้ขับขี่มาทำงานนี่แหละครับ
ผู้โชคดีเหล่านี้ เกิดขึ้นได้ทุกวันที่นี่และคุณอาจเป็นคนต่อไป เพราะ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3 แจกเยอะ แจกจริง แจกทุกวัน แจกต่อเนื่องกันตลอดปี
ส่งฝามาเยอะๆแค่เขียนบีบส่ง
ส่งมาเรื่อยๆนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนผมก็ได้ครับ
และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ 763 คุณจารุวัฒน์อินประเสริฐจากจังหวัดขอนแก่น แล้วมาลุ้นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
ขอต้อนรับเข้าสู่การจับแจกโชคกับกิจกรรมที่คาราบาวแจกต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วนั่นก็คือ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
เรียกได้ว่าช่วยให้คนไทยเนี่ยไปต่อยอดสร้างอาชีพกับรางวัลที่แจกกันทุกวันแบบเนี้ยทำถึง
ทำถึงทำดีทำแบบนี้นี่ชื่นชอบมากๆเลย
เขาแจกอะไรนะมอไซค์ใช่ไหม
แจกมอเตอร์ไซค์ รุ่น New Click 125 นะคะแจกทุกๆวันรวม200คันแล้วก็ยังมีทองล้านอีก7รางวัลรวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมด 17.8 ล้านบาทเลยค่ะ
สุดยอดสุดยอดจริงๆบอกเลยต้องพูดเป็นภาษาวัยรุ่นว่าทำถึง
อลังการยิ่งใหญ่มาก ทำถึงทำดีถ้าทำได้ดีขนาดนี้นะคะคุณขาดิฉันว่านะพอเราโชคดีแล้วใช่ไหมไปฉลองกันไหม
ก็ดีเหมือนกันนะแต่จะไปฉลองที่ไหนอะไรไงมันก็ต้องดูสภาพอากาศนะคุณชิสา
ก็จริง
คุณว่าไหมว่าเรื่องของการทำถึงเนี่ย หน้าร้อนปีเนี้ยที่เพิ่งผ่านกันมาเนี่ย เขาทำถึงนะ
โอ้โหร้อนจัดร้อนจี
แล้วพอเข้าหน้าฝนช่วงเนี้ยกลางปีเนี่ยเฮ้ยหน้าฝนเขาก็ทำถึงนะ
ค่ะ ตกนองเต็มพื้นที่ไปเลยบางพื้นที่ท่วมนะคะ
ดิ
แต่อย่างเงี้ยอยากจะให้หน้าหนาวอ่ะ
มาดูงาน
ช่วยมาดูงานหน้าร้อนกับหน้าฝนหน่อยได้ไหมอยากให้ทำถึงสักที
เพราะหน้าหนาวบ้านเรา
โอ้
ไม่เคยทำถึงสักปี <laughs>
หนาวแล้วเหรอ ทำตาปิบๆมันเป็นซะอย่างเงี้ยดิ
ไอ้ทำถึงไม่ถึงอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศก็ว่ากันไปแต่กิจกรรมของเรา
ค่ะ
CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3เนี่ยทำถึงแน่นอนครับ
โอ้เรียกว่าถึงจนขนลุกเลย
จริง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีโอกาสได้เป็นเศรษฐีชั่วพริบตา
จริง
นะคะเพียงแค่ฝา CARABAODANG ฝาเดียว10 บาทนี่นะ
10 บาทเนี่ย
สามารถพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีทองล้านได้เลย
สุดยอดเลยล่ะและตอนนี้เดินทางมาถึงการแจกมอไซค์คันที่764แล้ว
ค่ะ
ผู้โชคดีจะเป็นใครไปติดตามกันเลยครับ
ปล่อยเล
โอ้ยเลยครับ
ย
โอ้โห นี่ทองมาหือมาขนาดเนี้ย วาสนาผู้ใดหนอจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
ใครจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องเป็นคนที่ส่งฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซมานั่นแหละ
เฮ้ย ได้ผู้โชคดีแล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
ผู้โชคดีก็คือ คุณอำนวย ยายอดจากจังหวัดเชียงราย ดีด้วยครับพี่น้องครับ
โชคดีแบบนี้จะเป็นของทุกคนนะคะถ้าหากส่งฝา CARABAODANG และฝาคาราบาวคันโซมาร่วมกิจกรรมกันได้เลยเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องคนไทยที่สนับสนุนอุดหนุน CARABAODANG จนมียอดขายเป็นที่หนึ่ง
สุดยอดเลยครับ
อ่ะดื่มทุกวันก็ส่งได้ทุกวันนะคะ
ถูกต้องเลย
เครื่องดื่ม CARABAODANG เขาก็จัดจริงแจกจริงแจกมอไซค์กันทุกๆวันแบบนี้แล้วก็ยังมีแจกทองล้านอีก7ครั้งรวมรางวัลทั้งหมดมูลค่า
จ้า
17.8 ล้านบาทเลยค่ะ
โอ้โห รู้แบบนี้แล้วยังนิ่งเฉยกันดี
ไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องมาร่วมสนุกกับเรานะครับและทำให้ถูกกติกากันด้วยไปย้ำถึงกติกากันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่ตู้ปณ2บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2567